สวัสดีครับ อยู่ในช่องควานทิวพังขันเงินนะครับ วันนี้เรามีข้าวโพดมาให้แม่ขันเงินด้วยครับ แม่ขันเงินเราจะแกล้งแม่ขันเงินก่อน จ้าก่อนแล้ว จ้าสวยๆก่อน จ้าสวยๆก่อนแล้ว จ้าก่อนแล้ว จ้าก่อน ไม่จ้าไม่ให้กินนะจ๊ะ จ้าแล้ว จ้า สวยๆ เออ สวยๆหน่อย จ้าสวยๆ หิวมากแล้ว หิวมากแล้ว ติดติ่งติ่ง ติดติ่ง ติ่งดิ้งดิ้งดิ้ง ติดติ่ง ติ่งดิ้งดิ้งดิ้ง ติดติ่ง ติ่งดิ้งดิ้งดิ้ง ติดติ่ง เอ๊ะ ติ่งดิ้งดิ้ง ติดติ่ง <laughs> อ่ะ จับเอาเลย จับเอาเลย ดูครับ จะกินไหม กินนะครับ นี่ ข้าวโพด เข้าบ่ถึงครับ เพิ่นเดินเข้าบ่ถึงครับ เขาบอ เขาบอเนี่ยแหละครับ เขาบอ อันนี้เพิ่นเอิ้นเขาบอครับ มีบักมี่ แม่ใหญ่ศรี เพิ่นมีบักมี่มาฝาก แม่ใหญ่ศรีเพิ่นบ่มักบักมี่ แต่แม่ขันเงินเพิ่นมักบักมี่ <laughs> ว้าย กินดีปานหยัง โอ้ย อยากมีเงินซื้อข้าวโพดให้กิน ซื้อบักมี่ให้กินเด้นะ จ้าก่อน จ้าก่อน ไม่เอา จ้าก่อน จ้าสวยๆ จ้ากันแล้ว ขันเงินจ้าสวยๆหน่อย สวยๆ อ้าว ให้ไปเลยรางวัลอันเยี่ยม ของโปรดใช่ไหมจ๊ะ ของโปรดแม่ขันเงินครับผม ดังครับ บนสูงบน บนสูงบน ดูลิ้นก่อน ดูลิ้นก่อน ตรวจเช็คฟันก่อน เช็คฟัน ฟันมันอยู่ไหน ฟันอยู่ไหน <laughs> เอ้า อันนี้บ่เอาเว้ย ถอยหลังมาทำไม กินดีมากครับ สาวขันเงิน กินดีมากครับ กินดีแฮงครับ จะไปไหนอีกเนาะ อันนี้คือบ่เอาวะ ถูกอิหยังวะ อี ขันเงินทำไมไม่กิน สงสัยสิติดขี้ฟันเจ้าของควาญเพิ่นล่ะครับ คุณแม่เพิ่นกินบ่หมด เดี๋ยวจะเอาไปลงน้ำก่อนครับผม หลังจากลงน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ แม่ขันเงินมาเข้าหลักครับผม นี่ครับ อาหารวันนี้ <coughs> ได้กินข้าวโพด ได้กินบักมี่ ได้กินก้านมะพร้าว มีทั้งบักนัด สับปะรดนะครับ นี่ อาหารแม่ขันเงินวันนี้ หักโปะโปะเป็นตาแซ่บครับ ปอกเปียก บิดใบออกก่อนครับ กำลังสิยัดใส่ปาก หักบ่ตะขัด หักโป๊ะ อึ๊บ กินทีละคำครับ คำละหน่อยครับ ฟังเสียงหย่ำมันครับ กรอบกรอบ กินเป็นตาแซ่บคักครับ ก็ฝากไว้นำแน่นะครับเด้อ ช่องควาญทิวพังขันเงิน ผู้ใดอยากเห็น อยากเล่นนำช้าง ผู้ใดก็ เอฟซีท่านใดต้องการมาเล่นนำช้างก็ได้เด้อครับ อาบน้ำนำช้าง นำมูลนำช้าง เชิญคุณแม่คุณยายทุกๆ ท่านนะครับ เอฟซีทุกๆ ท่าน ญาติโกโหติกา มาครับ ยินดีต้อนรับเสมอครับผม ที่บ้านทะลาด ตำบลศรีณรงค์ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับผม มาเล่นช้าง สามารถเล่นได้หลายเชือกครับ สิเอาจักเชือกก็ได้ครับเนี่ย สิมาเล่นกับขันเงินนี่ก็ได้ครับ ขันเงินใจดีครับ สาวกระปุกออมสินนี่แหละครับ ติดต่อได้นะครับเด้อ ใผอยากให้อาหารช้าง หรือว่าสิอยากมาเล่นนำช้าง อยากให้กล้วย อยากให้อ้อย อยากให้หลายๆ อย่างครับ มีอาหารของเพิ่นกิน ก็เอามาให้ได้ครับ หรือว่าสอบถาม ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0879639159 เด้อครับเด้อ พร้อมทั้งไลน์ ไอจี พร้อมครับ เบอร์เดียวกันครับผม หรือว่าทางเฟซก็ได้ครับ เฟซชื่อบุญหลายพลายสมหวังครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นำแน่เด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ใส่ใบบักกูด ใบบักนาว บักอึ บักบวบ บักแตง เอาไว้ถ้าแกงกินแลงก็ได้ครับผม สวัสดีครับ